การจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน มีจุดมุ่งหมายเพื่อปลูกฝังและพัฒนาจิตสำนึกความเป็นไทย พัฒนาคุณธรรมให้เด็กและเยาวชนไทย ส่งเสริมและสนับสนุน จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความรู้ความสามารถที่เป็นเลิศในด้านวิชาการ ดนตรี นาฏศิลป์ ศิลปะการแสดง และทักษะด้านวิชาชีพในระดับสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับภาค และระดับชาติ เพื่อจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำเสนอผลงานของสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้ปรากฏแก่สาธารณชน จากการเข้าร่วมประกวดแข่งขันระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่จังหวัดนครพนมและมุกดาหาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 ชนะการประกวดแข่งขัน เป็นตัวแทนระดับภาค ไปประกวดแข่งขันระดับชาติ จำแนกเป็นกิจกรรมนักเรียน กิจกรรมประกวดแข่งขันทักษะทางวิชาการ 17 กิจกรรม กิจกรรมสำหรับครู ประกวดรางวัลทรงคุณค่า สพฐ. โอเบกอวอร์ด 8 กิจกรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดงานระดับชาติเมื่อวันที่ 18 ถึง 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2557 ณ ศูนย์แสดงสินค้า Impact เมืองทองธานี มีพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่อลังการ นายอภิชาติ จีรวุฒิ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานในพิธี โดยมีผู้บริหาร ครู นักเรียน และชุมชน เข้าร่วมพิธีอย่างคับคั่ง การส่งเสริมสนับสนุนการเข้าร่วมกิจกรรมของนักเรียนและครูในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือหลายภาคส่วน ได้แก่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 โดยนายณรงค์แผ้วพลสงฆ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 สนับสนุนงบประมาณให้กิจกรรมละ 2,000 บาท และได้มอบหมายให้ศึกษานิเทศไปพบปะกับครู นักเรียน ณ จุดการประกวดแข่งขัน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และจัดห้องประชุมสุรินทร์วันมีตติ้ง เพื่อเป็นจุดบริการสำหรับคณะครูนักเรียนที่เข้าร่วมงานอย่างอบอุ่น เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการในสังกัด โดยเฉพาะคณะผู้บริหารโรงเรียน และครูในสังกัดเมืองสุรินทร์ 3 จำนวน 100 คน ไปเยี่ยมเยียนให้ขวัญกำลังใจถึงจุดประกวดแข่งขัน โรงเรียนที่เป็นตัวแทนการประกวดแข่งขัน ผู้บริหารและผู้เกี่ยวข้อง ให้การสนับสนุนงบประมาณอย่างเต็มกำลัง นอกจากนี้ยังมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ปกครองนักเรียนให้การสนับสนุนงบประมาณ และไปเยี่ยมเยียนให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ผลการประกวดแข่งขัน ปรากฏผลดังนี้ กิจกรรมนักเรียนทั้งหมด 17 กิจกรรม ได้รางวัลเหรียญทอง 11 กิจกรรม เหรียญเงิน 1 กิจกรรม เหรียญทองแดง 3 กิจกรรม เกียรติบัตรเข้าร่วม 2 กิจกรรม จากจำนวนเหรียญรางวัลดังกล่าวข้างต้น จำแนกตามลำดับการประกวดแข่งขัน กิจกรรมนักเรียนดังนี้ รางวัลชนะเลิศ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง 3 รายการได้แก่ โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันตอบปัญหาอาเซียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 โรงเรียนหนองโตงสุรวิทยาคม ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันการเล่านิทาน ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 และการแข่งขันการวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์ประเภทนักเรียนออทิสติก ไม่กำหนดช่วงชั้น รางวัลรองชนะเลิศ อันดับ 1 ได้ 2 รายการ ได้แก่ โรงเรียนบ้านกาเกาะระโยง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เหรียญทอง การแข่งขันการแสดงมายากล ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โรงเรียนบ้านกันโจรง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เหรียญทอง การแข่งขันทำอาหารคาวจานเดียวประเภทข้าว และอาหารหวานขนมไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้ 1 รายการได้แก่ โรงเรียนบ้านสวาย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญทอง การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภททดลอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 โรงเรียนบ้านแกใหญ่ ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวซอด้วง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โรงเรียนบ้านหนองเหล็ก อำเภอศรีขอรภูมิ ได้รับรางวัลเหรียญทอง การวาดภาพด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการวาดภาพระบายสี ประเภทนักเรียนออทิสติก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โรงเรียนบ้านโคกมะเมียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 โรงเรียนหนองโตงสุรวิทยาคม ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการทำแกงมัสมั่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โรงเรียนบ้านช่างปี่ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การประกวดโครงงานการออกแบบ และเทคโนโลยี การประกวดโครงงานการออกแบบและเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 โรงเรียนบ้านโคกพระ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การประกวดหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันสร้างสรรค์ผลงานคณิตศาสตร์ โดยใช้โปรแกรม GSP ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านหนองฮะ ได้รับรางวัลเข้าร่วม การแข่งขันกิจกรรม Spelling Bee ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 กิจกรรมการประกวดแข่งขันครู รางวัลทรงคุณค่า สพฐ.โอเบกอวอร์ด 8 กิจกรรม ได้รับรางวัลเหรียญทอง 4 เหรียญ เหรียญเงิน 4 เหรียญ จำแนกได้ดังนี้ นางจารุณีสุขประเสริฐ ครูโรงเรียนเมืองสุรินทร์ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน นายชีวินทองศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลจอมพระ ได้รับรางวัลเหรียญทองสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทประถมศึกษาขนาดใหญ่ ด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีการเรียนการสอน นางสาวเกษินีชมเกียรติกุล ครูโรงเรียนบ้านสวาย ได้รับรางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ด้านวิชาการ นางผานิชอาจภักดี ครูโรงเรียนบ้านเกาะแก้ว ได้รับรางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม การศึกษาพิเศษเรียนร่วม ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน นางอัมพาหม้อทอง ครูโรงเรียนบ้านปะนอยทะไหง ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ครูผู้สอนยอดเยี่ยม การศึกษาพิเศษเรียนร่วม ด้านบริหารจัดการ นางวงศิริเถินมงคล ครูโรงเรียนเมืองสุรินทร์ ได้รับรางวัลเหรียญเงินครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ ด้านวิชาการ นางสาวจุฬาลักษณ์บุษยาตรัส ครูโรงเรียนหนองโตงสุรวิทยาคม ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี ด้านวิชาการ และนางรัชนีกรแก่นดี ครูโรงเรียนบ้านกลางของ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพและเทคโนโลยี ด้านบริหารจัดการ จากการดำเนินงานอย่างมุ่งมั่นและตั้งใจของผู้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต1 โดยนายณรงค์แผ้วพลสงฆ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต1 มีแผนงานและโครงการในการยกระดับคุณภาพการศึกษา ที่เน้นให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมมาอย่างต่อเนื่อง ก่อให้เกิดการพัฒนา ปรากฏผลอย่างเด่นชัด โดยเฉพาะการส่งเสริมงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน จากเดิมไม่เคยได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับชาติ แต่ในปีพุทธศักราช 2554 และปีพุทธศักราช 2555 ได้รับรางวัลชนะเลิศปีละ1รายการ และในปีนี้ ปีพุทธศักราช 2556 ได้รับรางวัลชนะเลิศ 3 รายการ เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน สร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย และความมุ่งมั่นตั้งใจจะยิ่งทวีความเข้มข้นต่อต่อไป